สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับ วันนี้ Daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำขนมเผือกทอดหรือว่ากวงเจียงเผือกนะครับ เป็นขนมทานเล่นที่อร่อยมากๆอีกเมนูหนึ่งนะครับ โดยการเราจะนำเผือกแล้วก็ถั่วลิสงมาผสมกับแป้งนะครับ จากนั้นเราก็มาห่อด้วยฟองเต้าหู้นำไปทอดให้กรอบนะครับ ด้านนอกก็จะมีความกรอบ ด้านในก็จะมีความนุ่มหนึบนะครับ แล้วก็มีความหอมความมันของเผือกแล้วก็ถั่วด้วยนะครับ ทานคู่กับน้ำจิ้มถั่วของเรานะครับ รสชาติจัดจ้านแล้วก็เข้ากันมากๆเลยนะครับ รสชาติออกมาก็จะคล้ายๆเต้าหู้ทอดหรือว่าตือคาโคทอดนั่นเองนะครับ เป็นขนมทานเล่นที่อร่อยแล้วก็มีประโยชน์ด้วยนะครับสำหรับคนทานเจก็สามารถทานได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้นะครับ อย่างแรกเป็นฟองเต้าหู้ เราจะใช้แบบแห้งนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแช่น้ำให้นิ่มใช้ประมาณ 2-3 แผ่นครับ ต่อไปเป็นเผือก 250 กรัม แป้งสาลีอเนกประสงค์ 50 กรัม แป้งมัน 25 กรัม น้ำเปล่า 40 มิลลิลิตร แป้งข้าวเจ้า 25 กรัม ถั่วลิสงต้มสุก 100 กรัม เกลือ 1 ช้อนชา น้ำตาลทราย 2 ช้อนโต๊ะ แล้วก็พริกไทยป่นครึ่งช้อนชาครับ ต่อไปในส่วนของน้ำจิ้มถั่วนะครับ เราใช้ถั่วลิสงคั่วแล้วก็นำมาบดนะครับ ประมาณ 3 ช้อนโต๊ะ น้ำเปล่า 250 มิลลิลิตร น้ำส้มสายชู 100 มิลลิลิตร น้ำตาลทราย 120 กรัม เกลือครึ่งช้อนชา แล้วก็พริกป่นครึ่งช้อนโต๊ะครับ ขั้นตอนต่อไปเรานำเผือกมาปอกเปลือกแล้วก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราก็มาขูดให้เป็นเส้นครับ พอเราขูดเป็นเส้นแบบนี้แล้วเราก็ไปล้างทำความสะอาดอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็สะเด็ดน้ำให้แห้งครับ ขั้นตอนต่อไปเรานำแป้งสาลีอเนกประสงค์ แป้งมันสำปะหลัง แล้วก็แป้งข้าวเจ้า ใส่ลงในอ่างผสมนะครับ จากนั้นเราก็ใส่น้ำตาลทราย เกลือ แล้วก็พริกไทยป่นครับ จากนั้นเราคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันก่อนนะครับ พอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว เราค่อยๆเติมน้ำเปล่าลงไปครับ เติมไปทีละนิดนะครับ แล้วก็ผสมไปด้วยเรื่อยๆเลยนะครับ วิธีการนี้จะทำให้แป้งของเราเนี่ยละลายหมดนะครับ แล้วก็ไม่เหลวจนเกินไปครับ คนไปเรื่อยๆนะครับ จนได้เนื้อแป้งเหลวประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับ ขั้นตอนต่อไปเรานำเผือกที่เราสะเด็ดน้ำแล้วมาใส่ลงไปครับ คลุกเคล้าเผือกกับแป้งให้เข้ากันนะครับ จากนั้นเราก็ใส่ถั่วลิสงต้มสุกแล้วนะครับ ใส่ลงไปครับ เราจะได้ความมันทั้งของถั่วลิสงแล้วก็ความมันของเผือกด้วยนะครับคลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ ขั้นตอนต่อไปเรานำฟองเต้าหู้ที่เป็นแผ่นนะครับ ไปแช่น้ำให้นิ่มครับ เราจะแช่น้ำประมาณ1นาทีนะครับ ให้ฟองเต้าหู้มันนิ่มลงแล้วเราสามารถห่อได้นะครับ นี่นะครับ ฟองเต้าหู้มันจะมี2ด้านนะครับ ด้านหนึ่งจะเป็นด้านหยาบๆ อีกด้านหนึ่งจะเป็นด้านเรียบนะครับ เราจะเอาด้านเรียบไว้ด้านนอกนะครับ แล้วก็เอาด้านหยาบๆเนี่ยไว้ด้านใน จากนั้นเราก็ตักเผือกใส่ลงไปครับ เราจะใส่เผือกประมาณ 1-2 ทัพพีนะครับ แล้วแต่ขนาดของฟองเต้าหู้ของเพื่อนๆนะครับ พอเราใส่เผือกเสร็จแล้วเราก็ม้วนขึ้นไปเป็นแบบนี้ครับ แล้วเพื่อนๆก็พับขอบด้วยนะครับ เผือกจะได้ไม่ไหลออกนะครับ จากนั้นเราก็ม้วนเก็บขอบขึ้นไปได้เลยครับ นี่นะครับ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราเอาด้านเรียบออกด้านนอก ด้านหยาบอยู่ด้านในนะครับ จากนั้นเราก็ตักเผือกใส่ลงไปครับ เกลี่ยๆให้เป็นแท่งยาวๆแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ม้วนขึ้นไปครับ ขั้นตอนนี้ต้องเบามือนิดนึงนะครับ เพราะฟองเต้าหู้เนี่ยค่อนข้างบางนะครับ พอม้วนขึ้นไปแล้วเราก็พับขอบเก็บแบบนี้นะครับ แล้วก็ม้วนขึ้นไปครับ เราก็จะได้เป็นแท่งๆแบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะนำไปนึ่งให้สุกก่อนนะครับ เพื่อนๆตั้งซึ้งให้เดือดนะครับ จากนั้นเรานำไปนึ่งครับ เราใช้เวลานึ่งทั้งหมดประมาณ 15 นาทีนะครับ เผือกของเราก็จะสุกครับ จากนั้นเรายกลงพักทิ้งไว้ให้เย็นนะครับ ระหว่างรอเรามาทำน้ำจิ้มถั่วกันนะครับ นำน้ำเปล่าใส่ลงในหม้อตามด้วยน้ำส้มสายชู แล้วก็เกลือน้ำตาลทราย จากนั้นเราคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันครับ เราใช้ไฟกลางค่อนไปทางแรงนะครับ เคี่ยวไปเรื่อยๆประมาณ 15 นาที น้ำของเราก็จะงวดลงนะครับ แล้วก็มีความหนืดประมาณนี้ครับ เราพักทิ้งไว้ให้เย็นนะครับ เดี๋ยวความหนืดมันจะเพิ่มขึ้นครับ ขั้นตอนต่อไปพอเราพักเผือกของเราเย็นแล้วนะครับ เราก็จะนำมาหั่นให้เป็นชิ้นครับ ชิ้นหนึ่งก็มีความหนาประมาณ 2-3 เซนนะครับ หั่นเฉียงๆแบบนี้มันก็จะได้ความสวยงามครับ นี่นะครับ เผือกของเราด้านในนี่คือสุกเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะไปทอดอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ด้านนอกเนี่ยมันมีความกรอบนะครับ นี่นะครับ หนาประมาณ 2-3 เซนนะครับ มันก็จะสวยงามครับ จากนั้นเราตั้งน้ำมันให้ร้อนนะครับ เราใส่น้ำมันเยอะสักนิดนึง พอน้ำมันร้อนแล้วเราก็นำเผือกลงไปทอดได้เลยครับ เราจะใช้ไฟกลางๆนะครับ ทอดไปเรื่อยๆจน ฟองเต้าหู้ด้านนอกเนี่ยมันกรอบครับ เผือกของเราเนี่ยสุกแล้วนะครับ เราจะทอดเพื่อให้ฟองเต้าหู้ด้านนอกเนี่ยมันกรอบ แล้วก็ทอดเพื่อให้ตัวเผือกเนี่ยมันหอมขึ้นด้วยครับ พอฟองเต้าหู้เหลืองกรอบแล้วเราก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันได้เลยครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จัดจานเสิร์ฟได้เลยนะครับ เราตักน้ำเชื่อมที่เราทำไว้เมื่อสักครู่นี้ใส่ลงในถ้วยนะครับ แล้วเราก็ใส่ถั่วบด แล้วก็พริกป่นลงไปครับ ตกแต่งด้วยผักชีนะครับ ถ้าใครทานเจนี่เราไม่ใส่ผักชีก็ได้นะครับ ตัวน้ำจิ้มก็จะมีความหวาน ความเปรี้ยว ความเค็ม ความมัน แล้วก็ความเผ็ดด้วยนะครับ ครบรสชาติเลยทีเดียว เวลาเราทานกับตัวกวงเจียงหรือตัวเผือกทอดนะครับ มันก็จะมีความมัน ความกรอบนอก แล้วก็ความนุ่มในหนึบๆด้วยนะครับ อร่อยเข้ากันได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ รสชาติออกมาจะคล้ายๆกับตือคาโคบ้านเรานั่นเองนะครับ แต่ความอร่อยตรงนี้อยู่ที่ฟองเต้าหู้ที่มันกรอบๆนะครับ มันก็จะทำให้เพิ่มรสชาติความอร่อยไปด้วยครับ เพื่อนๆลองไปทำทานดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ Daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ